วันนี้ที่วัดโพชัย อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายศุภชัยภู่งามองคมนตรี เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่ พระเทพมงคลวัชโรดม ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทาน สัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชมงคลวัชโรดม เป็นพระเทพมงคลวัชโรดม พุทธาคมธรรมดิลก สาธกธรรมวิจิตร มหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสี พระราชาคณะชั้นเทพสถิต ณ วัดโพชัย จังหวัดนครพนม มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ห้ารูป ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระเทพมงคลวัชโรดม แสงจันทวังโส นามเดิมว่านายแสงวงวงตาผา เกิดเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เป็นบุตรของนายบุญจันทร์กับนางสิงห์วงตาผา ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้บรรพชาเป็นสามเณรณวัดศรีสำราญจิตจังหวัดนครพนม เมื่อเข้าเกณฑ์บวชจึงเข้าพิธีอุปสมบทพร้อมกับศึกษาพระปริยัติธรรมจนสำเร็จนักธรรมชั้นเอก ต่อมาเป็นพระเถระผู้เชี่ยวชาญในด้านสมุนไพร การเทศนาธรรมโวหาร เผยแผ่พระธรรมจนเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาแก่พุทธศาสนิกชนจำนวนมาก ด้วยความเป็นพระเถระผู้เจริญด้วยสุปฏิปันโนที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย เปี่ยมด้วยคุณธรรมและเมตตา อุทิศตนรับใช้พระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่องจึงได้รับนิมนต์ให้มาจำพรรษาที่วัดโพชัยจังหวัดนครพนม เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป ปัจจุบันพระเทพมงคลวัชโรดมดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดโพชัย และเป็นเจ้าคณะตำบลสิริอายุ หนึ่งร้อยสอง ปีพรรษา แปดสิบเอ็ด วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาที่วัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระธรรมวชิรมงคลเจ้าอาวาสวัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานราชทินานามและสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระเทพวิมลมุนีเป็นพระธรรมวชิรมงคล โกศลปริยัติกิจ วิสาลาจารย์ ศาสนภารธุราธร มหาคณิสรบวรสังฆาราม คามวาสี พระราชาคณะชั้นธรรมสถิตณวัดชนะสงคราม ราชวรมหาวิหาร พระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้หกรูป คือ พระครูประหลัดมงคลวรวัฒน์หนึ่ง พระครูวินัยทรหนึ่ง พระครูธรรมธรหนึ่ง พระครูสังฆรักษ์หนึ่ง พระครูสมุหนึ่ง พระครูใบดีกาหนึ่ง ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศณวันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่ เจ็ด ในรัชกาลปัจจุบัน พระธรรมวชิรมงคล กฤษกิตติวังโส มีนามเดิมว่ากฤษประเวศจินดา เกิดเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ณ จังหวัดสมุทรสาคร เป็นบุตรของนายแย้มกับนางว่าประเวศจินดา บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อปี สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบสี่ ที่วัดชัยมงคล จังหวัดสมุทรสาคร ด้วยความมุ่งมั่นศึกษาและสอบได้นักธรรมชั้นเอกและปริญญาธรรมสามประโยคที่วัดป้อมวิเชียรโชติการาม จังหวัดสมุทรสาคร ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้สร้างคุณูปการในหลายด้าน ทั้งงานการปกครอง งานการศึกษา งานเผยแผ่พระพุทธศาสนา ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดชนะสงคราม ราชวรมหาวิหาร ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จวบจนปัจจุบัน